ใครอยากได้สายเปย์ดูคลิปนี้นะ ดูให้จบ
ตั้งชื่อเธอ กับอดีตสามี
แล้วมัน
แล้วหนูก็ขอหนูขอเงินเขาได้ทุกครั้ง
เออ ก็นั่นไง ก็ถูกแล้วมันก็ใช้ได้จริงป่ะล่ะ
หนูอะเลิกกับเขาแล้วแต่ว่าหนูอะก็ยังขอเงินเขายังได้อยู่
เออ คลิปนี้ผมจะมีลูกค้าผมที่ ผมแก้ให้ เพราะว่าเขาอะ เรื่องความรักอะเขาไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาทำให้ ต้องหย่ากับแฟนเก่า ก็คือโดนโกงด้วยล้มละลายหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้แฟนกระเด็นออกไป จากชีวิต ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ พอโดนเสร็จอะก็มีมูมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดผิดทางใช่ไหมผมก็เช็คเคลียร์ให้ว่าไอ้ของเทาของขาวของดำอะมันต้องแยกออกครับเทาดำคุณไม่ต้องใช้ถ้าคุณโดนอะไรคุณก็ต้องไปแก้ใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วมันมีชื่อเรียกสายเปย์ก็คือ เขาทำได้จริงไหมศาสตร์ที่ผมให้เขาใช้อ่ะแค่คำพูดคำพูดเดียวอ่ะ เอาไปใช้อ่ะมันทำให้ได้ตังค์ไหม เออประมาณนั้นใครอยากรอดคุณดูคลิปนี้ ว่าผมหาสายเปย์ได้จริงไหมแค่เปลี่ยนคำพูดเองศาสตร์นี้ไม่มีอยู่นะครับ อยากรู้ลองฟังให้จบ แล้วถึงจะเข้าใจถ้าอยากได้สายเปย์นะ ไปลองดูคำว่าเธอแล้วใช้ได้ผลแล้วยังไงมาบอกด้วย ไม่เคยใช้เลยเด็
ไม่หนูหนูเอาหนูอะตั้งชื่อเธอ กับอดีตสามี
แล้วมัน
แล้วหนูก็ขอหนูขอเงินเขาได้ทุกครั้ง
เออก็นั่นไงก็ถูกแล้วมันก็ใช้ได้จริงป่ะล่ะ
หนูอะเลิกกับเขาแล้วแต่ว่าหนูอะก็ยังขอเงินเขายังได้อยู่
เออถ้างั้นน่ะถ้าถ้าไปขอมาได้ก็เหมือนเดิม
หนูแก้ทั้งชื่อไลน์ชื่อทุกอย่างอะเธอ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 หนูตั้งชื่อว่าเธอ
เออ แต่เอาแต่มันได้จริงใช่ไหม
ได้จริงค่ะ
อ้าวก็ก็แปลว่าก่อนหน้านี้ได้จากผมไปแล้วเดี๋ยวผมบอกไปแล้วถูกป่ะ
ก็ตั้งแต่ที่อาจารย์บอกหนูก็เปลี่ยนชื่อเขาอะจากเมื่อก่อนเรียก
เออแล้วมันก็ได้ตังค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเมื่อก่อนเรียกพี่กี้แล้วพออาจารย์บอกให้ห้าม ห้ามอ้วนห้ามตัวเองห้ามพี่ให้เรียกเธอเท่านั้นหนูก็เปลี่ยนเป็นเธอหนูเอาหัวใจสีขาวแล้วก็เธอแล้วก็หัวใจสีน้ำเงิน
อ่า เออถูกก็ตรงตามสีหมดแต่มันหลุดที่เสื้อนี่แหละ บอกแล้วว่ามันมันก็ต้องไปทางนั้นหมดนาฬิกงนาฬิกาเนี่ยมันก็ต้องไปสีโซนนั้นเข้าใจไหม
หนูจะเริ่มวันนี้เลยจะเปลี่ยนอ c เซสซอรี่ใหม่หมด
อ่ะ เดี๋ยวผมบอกว่า accessory ต้องใช้สีอะไรมั่ง มันจะเป็นวัสดุของแต่ละคนอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวบอกให้ แล้วก็อ่ะ มีอะไรอีกก็แปลว่าไอ้เธอสรรพนามที่ผมให้ใช้ได้ตังค์จริงถูกป่ะ
แต่ตาของง่าย
เออของง่ายเพราะฉะนั้นไอ้ฝรั่งแม่งจะมาก็เหมือนกัน
อาจารย์ทำไมรู้ว่าฝรั่งจะมา
ไม่รู้ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าถ้ามันมาใครก็แล้วแต่ก็เธอให้หมด เข้าใจไหม
มีคนนึงจะมาหาหนูเดือนหน้า
เหรอแล้วมันมาจากไหน
มาจาก TikTok ค่ะ
ฮะ
ใน TikTok แล้วก็คุยกันแล้วก็นางโอนเงินมาให้หนูสี่พันให้หนูไปทำพาสปอร์ต
แล้ว
แล้วก็เดือนหน้านางจะลงมาเมืองไทย
แล้ว
ก็คือเหมือนกับมามามาหาหนูก่อนแล้วนางก็บอกว่าทำไว้เผื่อเผื่อเราคุยกันแล้วมันคลิกเผื่อฉันจะพาคุณไปเที่ยวกาตาร์ แค่นั้นค่ะก็เลยแค่นี้ก่อน
อ๋อ
อ่ะ
เออ
ก็ เหมือนกับว่าถ้าถ้าทำให้นางถูกใจอ่ะนางก็จะเปย์โดยที่หนูก็ไม่ได้ขออะไรอยู่ๆนางบอกว่า
ก็เธออย่างเดียวเลยทรงนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย
อยู่ๆก็ให้ตังงงอ่ะให้ให้ก็ให้ให้ไปทำก็ไปทำ
<laughs> อ่าโอเค ถ้างั้นถ้างั้นก็บอกว่า ไม่ ถ้างั้นน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะไปขอมันอีกทีบอกเนี่ยฉันอยากจะเปลี่ยนชื่อ แต่มันมีวิธีที่ต้องใช้
นางจะไม่หนีหนูไปใช่ไหมไม่ใช่บล็อกหนูนะหนูขอปุ๊บบล็อกหนูไม่ใช่นะ
อ่ะ ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนชื่อในศาสตร์ผมเปลี่ยนนามสกุลในศาสตร์ผม มันจะได้คู่สายเปย์ใช่ไหมอ่ะยกเด
อีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์
ถ้าเปลี่ยนชื่อนามสกุลในศาสตร์ผม มันจะได้ ผู้ชายสายเปย์ใช่ไหม
ถ้าเปลี่ยนชื่อนามสกุลศาสตร์อาจารย์แล้วจะ
ได้สายเปย์ใช่ไหม
จัดเอใช่ไหมถ้าใช่ครั้งที่หนึ่งขอให้หนัก ครั้งที่สองขอให้เบา
เออได้ปะล่ะ
ได้
แต่มันต้องเป็นศาสตร์ผมไงเพราะชื่อที่คุณมีอยู่มันไม่มี มันถึงต้องเลิกกับไอ้คนเก่าไง เข้าใจป่ะ
เห็นไหมอย่างที่
คุณไปคุณไปเปลี่ยนปุ๊บคุณไปเปลี่ยนปุ๊บมันก็เลยออกถูกป่ะมันก็เลยไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็เลยมีปัญหาใช่ไหม
บอก
ใช่ป่ะล่ะ ก็แค่นั้นเลยไอ้ที่คนมันมีปัญหาทั้งหลายแหละเพราะดันไปเปลี่ยนชื่อในศาสตร์ที่มันใช้ไม่ได้ไง แต่ถ้าผมผมอ่านผมอ่านผมตั้งได้อะ ก็ทำให้เหมือนน้องคนที่อยู่ในกลุ่มนั่นแหละที่เขามาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อนามสกุลนั่นแหละ
ค่ะ
เออก็แบบนั้นเลยอืมแต่อย่างอย่างของคุณกับน้องเขาคือคุณน่ะได้เบอร์ไปก่อน ถูกป่ะแต่ตอนนั้นน่ะผมอ่ะยังไม่มีศาสตร์ตั้งชื่อ
อ่า ใช่ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็พัฒนาไปจนถึงว่าอ่ะแม่งตั้งชื่อได้แล้วมันเห็นแล้วไง เออเพราะเพราะว่าตัวเองตั้งชื่อตัวเองก่อนแล้วมันสำเร็จมันถึงจะแบบเออแม่งไม่ได้แล้วเว้ย ก็อยากคนอื่นอยากเปลี่ยนก็แก้เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องเปลี่ยนไง
แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่หนูอยากทำคือหนูอยากแก้เลขที่บัญชีให้หมดเลย
เออ
เพราะหนูเห็นแก้แล้วหนูก็อยากทำด้วยแต่บางทีอย่างที่อาจารย์บอกแหละค่ะว่ามันไม่ได้เลือกเลขได้มันก็ต้องสุ่ม
ไม่มันมันต้องแก้ไปทีละจุดเลขที่บัญชีคือสุดท้าย
ค่ะ
แต่ผมก็แก้ให้หมดทุกอันไงถูกป่ะที่ผ่านมา รู้จักมาผมมาตั้งนานผมก็แก้ให้ตลอดเพียงแต่ว่าคุณไปติดหลายๆอย่างไปมูมาผิดด้วยเต็มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เทาทั้ง <laughs> เทากี่ชิ้น เป็นสิบมั้งน่ะ ทั้งไปสำนักไปอะไรมาโห
อาจารย์งั้นสีแดงลิปสติกหนูก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เท่าไหร่ใช้เป็นใสๆดีกว่า
ทิ้งไปเลย
เฮ้ยถามก่อนดิ อันนั้นใช้ได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าลิปสติกแม่งเกี่ยวเปล่า
ลิป ลิปนี้ใช้แล้วปังไหม ได้ไหมคะ
เออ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 อ่ะถามโด
ลิปนี้ใช้แล้วปังไหม ถ้าปังครั้งที่หนึ่งขอให้หนัก ครั้งที่สองขอให้เบา ไม่มีผล
ใช้ลิปมันใสๆ
ว่าเลยไม่เอาละ
เฮ้ยถามก่อนเดใช้ลิปมันใสๆ ใช้ลิปมันใสๆแค่นั้นปังกว่าใช่ไหม
ใช้ลิปมันใสๆปังกว่าใช่ไหม ถ้าใช่ครั้งที่หนึ่งขอให้หนัก ครั้งที่สองขอให้เบา ค่ะ
เออมันก็คือขาวอยู่ดีไง อืม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีใหม่ อันนี้ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่
เออ ลิปมันปกติถูกๆแม่งไม่ต้องเป็นลิปแล้ว <laughs> ไม่ได้เสียตังค์เท่าไหร่เรียนลิปมันเซเว่นแม่งก็มี
อันนี้ว่าสารค่ะสัก
เฮ้ยมันมี
สาร
ไม่ต้องสัก ลิปมันน่ะมันเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นขาวฟ้าอยู่แล้วใช่ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออคุณก็ไปหาหลอดที่มันเป็นขาวฟ้าแค่นั้นเอง ง่ายๆ simple สุดๆแล้วน่ะ
ตอนนี้ว่าสารจัดโปรด้วยค่ะอาจารย์สามแท่งเก้าสิบเก้าบาท
เออเออประมาณนั้นเลย แต่อย่าไปซื้อสีผิดมาไงแค่นั้นเอง
อ่ะงั้นหนูถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งคือปกติใช่ไหมคะสีอะค่ะอาจารย์มันจะมี number เดี๋ยวนี้หนูซื้อนี่ป่ะหนูดูหนูหนูเลข
ตัดแปด ตัดทิ้ง ตัดเลขต้องห้ามที่ผมบอกไปให้หมด
เอาแต่เลขเสน่ห์เข้ามา
เอาแต่เลขที่ผมให้ใช้อ่ะ
ใช่ไหมคะ อ่าห้ามเลขศูนย์หนึ่งสามแปด
อ่า
ไปได้คือสองสี่